เกาะเลย เดี๋ยวขึ้นธรรมดา
ยาวจัง
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
เอา
What you want, what you want,
นี่ ยานมาทางนี้ยาน
do?
ลบท่านครับ
When Sheriff John Brown come for you?
มัน ใช่แล้วกูมันใช่แล้วมันใช่แล้ว บัง
Tell me what you wanna do, what you gonna do?
โดนกัน โดนกัน
Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do?
สุดยอดครับบอล
What you gonna do when they come for you?
ได้บอสได้บอส
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
ตัก
What you gonna do when they come for you?
มาตักมา
When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule.
ฟูยพี่ ดึงกลับไป เดี๋ยว เขาขึ้นทางนี้เนี่ยเมื่อกี้
โอ้โหเติม
เติมพลังก่อนอะไร TikTok เลยอะ ทำอะไรกันครับ
ล่าหมึกกันวันนี้
นี่ครับไปบางหลี
จะพาไปหลอนหรือไม่
วันนี้ปลาครับไปกับบางหลีสายร้อนครับ แต่ดูอากาศ ขออากาศเป็นใจครับวันนี้
I'm on the stage right now, singing your favorite song. Looked in the crowd and you know where to be found as they sing along. I said that you look good without no makeup, no lashes, even better when you wake up. I see the look on your face, I see you hiding the hate. I see you looking for someone to scoop you right off your feet. You wanna ride in the rain, you wanna go out on dates, you want somebody to come bring you flowers, someone to talk to for hours, wash your back while you sit in the shower, someone to tell you you're beautiful, someone to tell you and mean it, someone to tell you I love you every day for no reason, someone to give you peace, yeah. Someone to help you sleep, someone to pick you up when you're feeling down, feeling lonely.
แรกมาแล้วเว้ย
เอ้ยปลดล็อกปลดล็อก
เดี๋ยวเบาเบาเบา
อ๋อหยอกได้ใช่ไหม หยอกได้หยอกได้
วิ่งเลยก็ได้
จะวิ่งกันวิ่ง
ติดเต็มอยู่
โอ้ย นี่เปิดลงครับตัวแรกครับผมว้า
นั่งเหมือนจะดีแล้วครับ
เอาคู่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 
เปิดหัวมาแล้วครับตัวแรกไอ้ยอ
นี่ตรงไหน
เอาคูมันเอาคูมันเอาแต่ผมติดไม้แล้วนี่คางแล้วนี่ได้หัวแล้ว
จับ 2.2
เรียบร้อยโค้ง ก็เดี๋ยวเตรียมแต่วิ่งครับเตรียมแต่วิ่ง
เตะไปเตะ
มาแล้วครับผมบังหลีบังหลี
เอาไปเตะใช้งานหน่อย
อ๋อผมทำไม่เป็นกลัวหลุด
พี่บอลไปเตะใช้งานหน่อย
เบ็ดเลิก
เจิมสิ
ที่ครับจัดที่จัดที่
เดี๋ยวกลัวหลุด
จัดให้จัดที่
นั่นตึกอยู่นะ
นั่น
นี่บอ
นี่ก่อนได้เลิกเลยเหรอ
แก้วกันเลย
ก่อเลย เดี๋ยวขึ้นธรรมดานี่
ยาวจัง
เฮ้ยแรง
ยิงเร็วขึ้นไหม
เอาวะเอาวะเอาวะโอ้
ไปใหญ่เว้ย
ยา ตึงตุกติดดีไหมโอ๊ก ยอ เอาลาว
ไปมาจนได
อย่าเบิดว่าใหญ่เลยเขา
้
นี่ไงโดนจริงๆมันยิงหนวดเมื่อกี้
เอ้ยว้าโดนแล้วโดนแล้ว
ยิงหนวดเมื่อกี้มันยิงไม่โดน
ไปเลยไปเลยโอ้โหใส่สวยเว้ย
เดิมไม่แหละ
ปล่อยลึกเลย
มันต้องปล่อยลึกไง
ใส่สวยใส่สวย
มันยิงแล้วเมื่อกี้
ได้ยกได้เลยครับมันเน้น ต้องปล่อยลึก
เอายกโชว์หน่อยครับผม เจ้าของผลงาน
แล้วจ้า
นี่ ยานมาทางนี้ยานเฮ้ยรบท่านของ
มีแต่น้ำ
นัก หลอนดาวจัดไปครับสวยงาม
โอ้พ่อยึดพ่อลึกกระเที่ยว
เจ็มเลย
โอ้ยลำกลองตึงกลัวได้แล้วผมโดนตุกทิปเลยผมไม่มีวันไหนไม่โดน
ธรรมดาตากล้อง
ธรรมดา แต่แกใช่
มันไม่บันทึกแล้วถ้าไม่โดน
ไม่บันเทิงไม่บันเทิงถ้าไม่โดน
มันจะไม่ต้องโดนมั้งอ่ะ
เละทุกวันเลย โอ้จ่อจ่อมันมาบังมันเลว
โดน ใช่แล้วล่ะ
ไอ้ลุยบัง
ปล่อยลึกเลยพี่หนึ่ง ปล่อยลึกเลย
ไม่โกงนะ
โอ้ยอเลยตัวนู้น
วัดดวงกับมันกับ
ยอ
นี่วิ่งต้องใจวิ่งเลยเหรอไม่ต้องเลย
สวิงสวิง
ก็บังเป็นคาราเบลกัน
เต็มคาราเบล
ถ้าจับลึกอะยังไงก็จับเต็ม
ตัวมันกับก็บัง
นี่ หยอกซี่ครับหยอกซี่ยา
การีกับ
สองแล้วครับ
จิการีครับจิการี
จิการี่จัดไปครับ 2 แต้มของยอ
ชิคกี้ทำงานแล้ว
จิการี่ตะมัน
เอา
เลยนะนุ ไปไหนก็โดนยิงอย่า
Wow.
เอ้ยยอตัวเยอะตัวเยอะตัวเยอะ
จับลึก
จะวิ่งที่ครับจะวิ่งที่เดี๋ยวผมขอผมขึ้นก่อน
เดี๋ยวต้องซื้อกันดิ
โยกกองโยกขึ้นมาก่อนชอบอันเดียวกองชอบเลย
ไอ้จอ มาแล้ววู้ฮู้
ตั้ง
พอทำดิ
กองขึ้นแล้วไปกัน โยกกองเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดครับบอม สามแล้วของบังลี
ก็อยู่ตั้งบ้าง
ฮะ
ก็อยู่นี่
เอาเลยครับ
จับแก่ๆก็กินอะไร
ครับไปตรงนั้นครับ
กอง
ยัง
โอ้ คนไปนู้น
เดี๋ยวพอผมไปก่อน
เอาเลย
ตั้งปาก
มาแล้วครับผมบังลีมาแล้ว
ยิงไงก็หวังอย่างเงี้ย
ต้นมีเคล็ดลับอะไรบ้าง
ติดหัวมัน
ว้าแน่นอนจริงๆตัดใจวัวเลย
ตัดไปหัวมันครับ
ไหนก็ได้ทวงฝั่งนู้นเลยนะ ผมจะแปะข้าง
โอ้ย
เฮ้ย
โดนเลยลาว เลยแต่เนาะ
งั้น
อย่า
เดี๋ยวบ้างงั้นได้ไหมบ้าง
งัด
ได้แล้ว
ขึ้นงัดขึ้นบักเดียว
โดนได้ไม่ได้อะ
จัดจีนจัดจีน
มาเดี๋ยวคนเดียวแล้วครับเนี่ย
มันเลย เลยมาส่งนวดมาเลย
ติดยำมานู่นนะ
ติดเน้นมาเลยส่งนวด
อีดำ
ตาฝน
กาฝนกาลมเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โอ้
Wow.
เรียบร้อยอีกแล้ว โอ้ยตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่โอ้ย
ผมปล่อยลึกเลยนะ
ไม่ไหลไปเองถูกไหม
เออเหี้ยมันลอย
เหยื่อมันไหลไปเองเพราะน้ำมันเชี่ยวไง
ใส่ดูใส่สวยได้สวย
ติดหลัง หัว อ๋อเข้าใจแล้วที่มันติดหลังหัว จังหวะโยที่ว่ามันล่อนมันลอยอ่ะ
มันลอยไง
แล้วมันช้อนล่าง
หมึกมันมีอยู่
มึกยัง
มาแล้ว
ครับยังเรายังไปกันไม่ถึงไหนเลยครับผมอันนี้ก็ประมาณแต้มนึงนะครับ สี่ว่าห้านี่ โอ้ยห้าแต้มนี้ได้ใหญ่แต้มสวยครับ5-6 แต้มครับ ยอด มาครับต่อกันที่หัวกอง
ที่เราได้กัน
ไม่นี่ ไม่นี่ใครได้ตัวเล็ก
ถ้าวันนี้น้ำขึ้นอย่างเงี้ยปล่อยลึกได้สบายอ่ะ
ปล่อยลึกเลย ไม่หมึกก็เปลือกโลก ไปต่อกัน
อยู่ลึกมาก
ใหญ่ไหม
ใช่
ตัวใหญ่ไหม
ยัง
โอ้ โอ้ แต่ที่ไหน
บ่อเลี้ยงนะนี่
ธรรมดาแต่ที่ไหน
ยกได้ไหม
ได้ติดหลังหัว
มันติดหลังหัวไปนะ
หยับบัวกอกบัวติดมาเพ่นะนี่นะ
บที่นั้นมันก็ยังเว้ย
โอ้
เนี่ยเรามาด้วยความที่ว่าต้องการเซียน คนหนัง
บนน้ำนี้บันเนี้ย
มันซอยแล้วกูมันซอยแล้วมันซอยแล้วต้องวัดไอ้นัทโอ้อินซี่โดโจเอ้ยอินซี่โดโจ อย่ามาชนมึงก็ยังได้ตัวไง
ตีก่อนเลยตีก่อนเลย
มันซอยแล้วว่าวัดไอ้นัทรอบนี้
ว้าว้าว้า
มาแล้วจ้า
จุกกู ตายแล้วไม่อยู่นี่หมดตายแล้วโอ้ย
อย่าบอกว่าเอาขึ้นมาตั้งใต้ตั้งแต่ปล่อย
โดนกัน โดนกัน
เปลี่ยนดีกว่าเว้ย
โดน
กล้องใครอยู่หลังอยู่บนเนี่ย กล้องผมอยู่หลังไหม
อยู่บนของพออยู่บน
หลุมมันแล้วหลุมมันแล้ว
โดนปล่อยลึกเลยยัง แท็กเก
ตะแก เจ้ากระ ชัดเจน
คำครับ
บังลี่เอาแล้วลาวเลยด่ะ
มันดึงวางเองแล้ว
แม่ตานู
ไม่ได้จับลึก
อย่า จัด เอ้ย
ไม่ได้มันโยเมียเรือ
เมื่อโยตัวโปรดติด นี่ครับเมื่อโยตัวมัน
มันว่ามันลอยแต่ว่าชาวบ้านมันเสียบติดที่มัน
เพราะมันโยกอยู่อ่ะ
หนึ่งสองสามตามเลย
เอ้ย ได้คลิปแล้ววันนี้
เห็นไหมเห็นไหม
บ่งทอกไอ้บ่น้ำหนึ่งบ่งทอก
เมื่อนั้นพอ
เอ้ย
หลุดไหม ไอ้
เอ้ย อย่า
มันต้องเด็กต้องเด็กอยู่
ได้ครับผลงานครับผม โยตัวโหลดหลุดแล้วครับ
เย็นเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไหมครับตอนนี้
เย็นเจี๊ยบ โอ้โหสวยๆอุ้ย ใหญ่เลยครับใหญ่เลยครับของบังหลี บอสเลยโอ้ยใส่บอสใส่บอส ใส่บอสใส่บอส ตักตักตัก ตักมาตักมา สวยพี่ดึงเกือบไป โอ้ยบังยกให้ดูหน่อยครับยอ สวยงามครับผมยอ
สยาม
เสียงมาติดๆเลยยัง
ติดเลย แต้มที่สองครับสยามสปูนสีนี้เลยครับ
ทำรายการไปก่อนเลยครับ มาอีกแล้วครับของบังหลีครับ ของผม
ตีคู่
ย่อโดนแล้วโดนแล้ว โดนอีกแล้วเอ้ยสยามสปูน
ยอดครับสยามจัดอีกแล้ว
สีนี้อีกแล้ว บิดไอ้โลกิต
หวานจัด
หวานขึ้นเลย
เก็บไอ้ปิดเลยเลย
มันไม่ได้ เอามาเลยมาเลยไม่ปืน
ผมชอบหวานหวาน
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยหลุดหลายตัวไว้วันนี้
ตอนดิ
นวดเดียวจอนวะ
ตอน
อันนี้
อย่างนี้ตะลุดนี่คือปิดปากเลยใช่ไหม
<laughs>
โอ้ใจเย่นี่ใจเย่ว่าเปือนตอนนี้ตรงนี้อันดอกไอ้จังแล้วนี่ตอนนี้
จับลึก
เห็นไหมไส้นี่ไอ้จังจอบ
โอ้ยตัวเยอะอยู่
เจ็บตาม
<laughs>
กินไม่ได้แล้วนี่
ได้แต่เอ้ยยา
ดำห้าต้องไม่ฮะต้องโดน
ผมไม่กินไม่ได้เลยนี่เป็ดแล้วนี่
เอ๊ะ
น้องๆว่าห้ามไปมึงไอ้หล่ะ
ย้อนพล็อกขึ้นเลย
สีดำ กดกองแล้วอะไรกึ๊บอย่าทำกึ๊บทำกึ๊บ
ไม่ผมไม่มั่นใจถ้าไม่ภาพใดที่ไม่ขึ้นมาที่นี่ผมไม่กล้าได้เลยนะ
ทำกึ๊บ
โดนมาจนได้
กินยาก
เอ๊ะ
ของไม่จัดอ่ะ
โอ้ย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  แหมเอ้ยก็เราใส่นี้ประจำเลย
บอกแล้ว
นี่ ใจน่ารักครับผมวันนี้เน้นเก็บไซน่ารัก
กินเป็นกิน
อยู่หน้าหินเลย
นัวตอน
เป็นกิน
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
เบี้ยให้เด็บ
เป็นกินตัวนี้ ลงปุ๊บกินปั๊บเลยลงมาเบสตอนนี้
ติดหน้าหินเลยเมื่อกี้
นี่เหรอ
ครับ มายกแล้ว อุ้ยน้ำไล่จัง
ลักบังโว้ย ลักบังโว้ย
ว้าวโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยโดนคู่มันโดนคู่มัน
คู่ตามคู่ตาม
โดนคู่มันโดนคู่มันตักให้ผมด้วยตักให้ผมด้วย
สองคู่เลย
ได้
เอาปล่อยสายแล้วสองคู่เลย
เอ้ยมา
เฮ้ย
พี่เทพดักพลังไงลูกพี่
เอาไม่เข้า
ลุดหวังลุดเว้ย
ยก
ปลดล็อกแล้ว
ด้วย หูมันเนี่ย
เหนียวเนาะ
พอต้นไม่ตีไปออกก็โดนเลย
คู่มันนะมันนะ อย่าเลยได้แล้วปเปลี่ยนอยู่ ปเปลี่ยนอยู่ถึงได้แล้ว
บ้านยิงเลย
เนี่ยเปลี่ยนตัวเป็นตัวไอ้นี่รีบโหลดผมแม่ตัวนี้ ยามแล้ว
หัวเลยวะ
เฮ้ยลาวที่
ยาม
มันยิงหนวดแล้วดิ ยิงหนวดแบบสายขึ้นดึ๊บไปเลยอะ
หวังลุดอ่ะ
จุดนี้ครับ
บาบ สวยงามเลยครับผมโยสวยมาก นี่คือแต้มรวมนะครับกลับมาแล้ว ก็ พอได้ตัว